กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี กราฟบูตตันกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ผมจะมาทำน้องงู ขึ้นเวลแปดสิบนะครับ หลังจากที่เอาเวลสี่สิบไม่ใช่ดิ เอาเวล เท่าไหร่เนี่ย หกสิบกว่าไปเล่นอยู่นานนะครับ ผมก็ได้ทำการสับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็หยุดน้องเอาหยุดน้องงูวิ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ผมก็สามารถแลกเศษ ตอนนี้ผมมีเศษทองอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เศษเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ นี่สามพอดีเป๊ะ ส่วนเศษทองที่เหลือผมก็จะเก็บแล้วนะ นี่ครับ เวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ดีนี้ตัว meta ค่อนข้างครบเลยนะ ขาดแค่อาคาตัวเดียวนะ ถ้านับแค่ meta นะครับ มันก็ มีครบหมดละ ตัว meta นี่ปลดล็อก passive ด้วยนะครับ passive trade สำหรับห้าดาวนะครับ หลังจากที่เอาไปเลื้อนอยู่นานนะครับ นี่ trade trade ก็จะเพิ่มมานะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้ความสามารถของน้องงูอยู่แล้ว ผมก็ไม่อ่านซ้ำแล้วกันนะ อ่า ตอนนี้เพชรผมก็มีอยู่ แปดร้อยแปดสิบแปด เพชรกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ ถามว่าผมเก็บยังไงใช่ไหม ผมก็ไม่เปิดเลยครับ ผมเปิดแค่น้องงู ที่เราผมไม่เปิดเลยนะ ตัวนี้ก็ไม่เปิด อันนี้ก็ไม่เปิดนะครับ สามเพชรก็ไม่เปิดนะ ที่จริงถ้าใครอยากได้น้องยามาโตะเนี่ย ไอ้สามเพชรเนี่ยต้องเปิดทุกวันนะครับ มันจะประหยัดการันตีนะ ถ้าใครอยากได้นะ แล้วค่อยไปเปิดวันสุดท้ายอ่ะ มันจะเหลือประมาณอยู่แค่พันนิดๆเองนะ พันนิดๆเพชร ผมว่าคุ้มนะ สำหรับได้ตัวน้องยามาโตะมันเลยนะครับ เอ่อตอนมาแรกๆอ่ะ มันพันเก้าป่ะใช่ไหมเพชรการันตีนะครับ แล้ว มันสับไปสับมานะสำหรับน้องยามาโตะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปน้องงูไปเล่นกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่า ผมขี้เกียจตัดแล้วแล้วกันนะ เอาไปเล่นอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บจัด auto ไปเลย แค่นั้นเอง เทรดผมไม่สนใจนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะครับ เทรดผมแบบว่า ไอ้ที่ใหม่ๆมันทำเทรดให้มันเขาไม่ใช่เขาเรียกว่าไงนะ เออ ซับอะ ให้มันเป็นแท็กอะแท็กให้ มันได้แบบ สี่แท็กอะไรอย่างเงี้ยมันยากนะครับ ให้มันได้แบบโซออนนี่ก็ยากนะ เป็นไอดีใหม่ๆอย่างเงี้ย เสียจอไปหนึ่งนะครับ มันเลยต้องแบบว่า ใช้เท่าที่มีพอมีเท่าที่เห็นนะครับ เราก็ตามนั้นตามนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เอาค่าซับเปอร์เซ็นต์เป็นสำคัญนะครับ ไอดีใหม่ๆนะ แล้วเรื่องแท็กก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะแล้วผมให้ดูดูมันดูออฟเลยนะครับว่าออฟเป็นไรนะ เดี๋ยวนะผมไม่ได้เข้านาน อ๋อ รอบนี้มันเป็นของคุซันใช่ไหม costume ของคุซันสินะ เพราะที่ผมเก็บยังไม่ครบนะครับ น้องงูนะครับ คอนเซปต์เราก็ นี่นะครับ อย่ามาแย่งเราดึงธงกลาง ให้ใช้ธงโค้งบ้านนะ ขอร้องเลยนะครับ ขอร้องนะครับ โอเคครับ ขอร้องน้องอย่าดึงนะครับ ธงบ้านนี่คือ อย่าแย่งสายโล่ดึงเลยนะ ถือว่าขอนะครับ สายโล่มันก็หงุดหงิดนะ แต้มก็ยิ่งได้น้อยๆอยู่นะครับ เวลาที่ ไม่ได้เป็นนัวนะ ผมเล่นตัวสี่ดาวสมมติน้องงูอย่างเงี้ย คือแบบแต้มแทบไม่มีถ้าไม่ได้ดึงธงกลางตรงเนี้ย อันนี้เรารอนะครับ เทคนิคการเล่นนะ เนี่ยเรารอนะครับ นี่เราก็พอเราชาร์จตรงนี้เสร็จเราก็ warp ไปอีกธงนึงเลยนะครับ นี่ ง่ายๆนะครับ การเล่นของน้องงูนะครับ ถ้าไม่ได้ธงเราก็ไม่ต้อง warp ไปนะ น้องงูถ้าไม่อยู่ในธงเนี่ยมันเล่นยากนะครับ มันโดนสถานะได้นะ นี่นะ เราก็ เน้นยืนดูครับ เน้นเพื่อนดึงให้แต่เราไม่มีสายวิ่งเลยนะครับ ก็ตามนั้นนะ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ warp นะครับ อะไรอ่ะ ผมเห็นอะไรแวบๆ โอเค รอเพื่อนเราดึงได้นะ โอ้ยไอไอจีไอจีตัวนี้มันมันแอคเหรอ ว่าแล้วผม แล้วผมแบบว่า แหลกจัด นี่ผม warp ไป warp มาได้ไงเนี่ย เนี่ยมันกันง่ายนะ โอ้ย ไม่โดนเลยว่ะ skill โอ้โอ้โอ้ นี่นะ ถ้าเขาไม่ดึงเราก็ไม่ต้องไปนะครับ เพลงน้องงูเล่นง่ายๆนะ ปื๊บ warp ไป แค่นี้เองนะครับ เนี่ย เรารอ อันนี้เพื่อนเราอยู่เราก็ไม่ต้อง warp เข้าไปนะ เราไม่ต้องแบบว่ามีน้ำจงในน้ำใจนะครับ ถ้าเพื่อนเรากันไม่ไหวเราค่อย warp มาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็ให้เขาเป็นหินต่อนะครับ โป๊ะ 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 นี่นะครับ ผมใส่เหรียญที่มันสถานะเป็นหิน damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ผมเป็นไรไม่รู้เวลาผมอัดคลิปแล้ว ผมชอบแบบ แหลกๆอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่หาวิธีแก้ไม่เจอนะครับ หาทางออกของปัญหาไม่เจอนะครับ เออ เนี่ยน้องงูมันดีมากนะ แบบมัน warp ธงได้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวอื่นเนาะ กว่าจะมาถึงธงนี้นี่คือแบบเหี้ยชาติหนึ่งอะ เอาเหรอ เอาเหรอ คุณเอาเหรอ ดึงธงไหม อย่างที่ผมบอกนะว่าเราจะไม่แบบอยู่นอกธงมันกากอะดิ น้องงูอะผมบอกตรงๆเลย แต่ช็อตนี้มันต้องพีคแล้วเว้ย โอ้โห เราจะฆ่าคุซันยังไงเนี่ย ไปดีกว่าเว้ย ตามนั้นเลย ไม่ได้ก็ตามนั้นบูตติดอีกอ่า เห็นไหม ดูดิ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ทำไม่ได้แล้วเนี่ย ดูดิ มันทำได้ที่ไหนอ่ะ นี่ดูดิ อย่างเงี้ย ดูดิ ปกตินี่คือถ้าไม่มีน้องงูนี่คือเสียเหลือเหลือศูนย์ธงแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่เหลือศูนย์เหลือหนึ่งไอ้คนนี้ก็น่าจะโดนดึงไปแล้ว กันไม่ทัน นี่ก็ไม่ตายเลยนะครับ แต่เราแบบอย่างที่ผมบอกนะว่า เรา เราเน้นแบบ เน้นโซนธงอะนะ ถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะ เราไม่ได้ธงเราก็ไม่ต้องแบบออกธงไปฆ่าออกธงไปดึงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หน้าที่เราไม่ใช่หน้าที่สายวิ่งอะนะครับ ถ้าไม่มีสายวิ่งก็ตามนั้นนะครับ ก็ปล่อยแพ้ไปนะครับ อย่างผมแบบเมื่อกี้เลยนะ ผมไม่ไม่ออกไปมั่วซั่วนะครับ ผมรอกันถึงเดียวนะครับ ถ้าเขาดึงได้ผมก็ว้าไปกันแค่นั้นเองนะครับ นี่ผมก็ไม่ตัดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มไม่ค่อยจะว่างนะครับ ไม่ว่างตัดด้วยนะ ก็ตามนั้นตามนี้เลยนะ <laughs> โอ้โห ฝั่งเราครับ โอ้โห มีโอ้โหเมตาอินโดอินเดียมาให้เห็นนะครับ รอวงรอวิ่งนะครับ โอ้โห เขาไม่แต่คิดรอเดี๋ยวนี้ อันนี้มันเมตาไหนครับเนี่ย รอวิ่งนะครับ บวกจาบงจาบานะครับ แหลนสีมีให้เห็นนะครับ โอ้ฝั่งเขานี่แบบว่า โอ้โห คนละรุ่นเลยนะครับ นี่แต่เอส เอส เอสนี่ก็แอบแอบเหลืองอยู่นะครับ ถ้าจะมีใครไปดึงธงแล้วฝั่งเขามีซาโบผมน่าจะแพ้แหละ ไม่มีคนดึงธงให้นะ แล้วผมไม่เอาสายวิ่งมาด้วยนะ ผมเล่น ผมเล่นคู่นี้ผมว่าผมเล่นแบบถอดสมองดีนะ ขี้เกียจคิดเยอะนะครับ นี่นะครับ สายหมัดที่ ที่ ที่สายโล่ไม่อยากเจอนะครับ มาดึงธงแรกอย่างนี้ครับ บอลไม่ชอบเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยสายโล่มันทำให้แบบสายโล่ไม่อยากเล่นนะครับ ผมบอกเลย นี่นะ ผมตีให้มันเคาน์เตอร์ไปเลยนะครับ ไม่สนใจนะครับ โยนเลยนะครับ เจออย่างนี้คือสายโล่หงุดหงิดนะครับ คุณเป็นสายหมัดคุณมาดึงธงแรกเพื่ออะไรนะ ผมอยากจะทราบสักนิดนึงนะครับ ดึงแล้วมันได้อะไรนะครับ นี่แล้วก็แพ้ไปนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ นี่ไง นี่ไง เอาเลยดึงเลยเพื่อน ผมว้าไปทางนู้นดีกว่า เขาดึงเลย แค่นั้นเอง เออ อยากดึงธงบ้านก็ดึงไปดิเพื่อน ก็ดึงเลยไม่มีใครห้ามมันเนี่ย เออก็ไปดึงดิธงบ้านเนี่ยเออไปดึงเลย เนี่ยมันทำให้แบบหมดกำลังใจเล่นนะจริงๆนะทุกคนเวลาเจออย่างเงี้ยผมเลยบอกเลยใครใครเป็นเมนโลก็จะรู้ดีนะครับ ธงนู้นก็โดนธงนี้ก็โดนยังไงกันแน่วะเนี่ย กับชีวิตเอาไงดีเนี่ย นี่นะเราโดนดึงแย่งแล้วก็วาร์ปกลับธงแค่นั้นเองครับ เนี่ยมันตัวมันโกงมากเลยนะ อันนี้ขนาดผมแบบว่าเวลแปดสิบอยู่เลยนะครับ โหแหลกจัดอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมก็รออยู่บ้านนี้นะครับ ปล่อยให้ไหลไปนะครับไหลลงสู่ทะเลนะดึงได้ก็ดึงนะครับดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องดึงนะครับ มันก็แค่นั้นเองนะครับชีวิตนะครับ ปึ๊บ นี่เรากดวาร์ป เนี่ยเอาวาร์ปได้แล้วก็มานะครับถ้าเป็นสีดาวนี่ตายไปแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เอามาตัดสามฮิตด้วย โอ้เขาบูทติดนะครับเราหลับเลย โอ้ บูทติดอีกก็ไปแพ้ไปเถอะนะครับ ให้ไวเลย เออผมไม่น่าทันแล้วไม่น่าทำอะไรได้แล้ว ไม่ไม่น่าชนะตั้งแต่ตัวแล้วครับ ตัวไม่พอ การเล่นด้วยหนักเลย โอ้ หวานจ่อยเย็นเจี๊ยบฝั่งตรงข้ามบอกหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ แล้วคือผมต้องมาแบกอ่ะเนี่ยโอ้โห ก็ตามนั้นเลยนะครับ นั่นนะครับ ให้มีคนให้หน้ากดไลค์เลยนะครับ โอ้ยแต้มหกร้อยนะครับอาร์เคอร์แมนนะครับโอ้โห ไม่ใช่อาร์เคอร์แมนนะอาร์เคอร์แมมนะครับ โอ้โหลูกศิษย์ของอาร์เคอร์แมนแล้วครับเนี่ยอาร์เคอร์แมมนะครับ โอ้แต้มมันหกร้อยเลยเหรอเนาะ มันเล่นยากนะเว้ย มันเล่นยากนะเว้ยวันพีซเนี่ยผมบอกให้ ดูดีก่อนชนะแต่ละตา ไม่ได้ง่ายๆนะเว้ย ต่อให้คุณจะเล่นตัวโกงแบบโกงแค่ไหนนะครับ แต่สุดท้ายถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แพ้อยู่ดีนะครับ เกมมาเล่นกันสี่คนนะต่อให้จะไปเล่นแบบ โคตรจะโกงนะครับ ก็นั่นนะครับ ตามนั้นเลย น่าเป็นเกมเพลย์เกมสุดท้ายเฮ้ยเราเจอมั่งแล้วนะครับลูฟงลูฟี่มีให้เห็นนะครับ ฝั่งเราอย่างนี้ค่อยดูอุ่นใจหน่อยนะครับอย่างน้อยก็มีซาโบะ <laughs> ไม่ใช่ซาโบะนี่มัน ซันจิรั่วแล้ว โอ้ยเอาเว้ย ทีมเรานี่แบบว่าค่อนข้าง ได้ได้ได้อยู่นะครับ นี่ผมชอบเลยหรือลูฟี่ล่างเนี่ย มีให้เห็นมีให้เห็นเก็บเหรียญสองเหรียญสี่อ่าตามนั้น เนี่ยถ้าเก็บเหรียญสีเอาตัวหนึ่งไว้แบบว่าเผื่อพลิกเกมบ้างก็ได้นะ แบบว่าถ้าเก็บสองตัวมันก็อาจจะแบบเหลืองๆหน่อย แต่ก็ได้แล้วแต่นะครับ โอ้โหสายวิ่งดึงธงแรกเหรออันนี้คนอะไรเนี่ย <laughs> คุณจะมาดึงธงแรกเหรอเอ๊ะอันนี้ทำทำอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วคุณไม่ไปดึงธงกลางล่ะเอ้ยอะไรเนี่ยผมเจอแต่ละตามันอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมาช่วยสายโลกชาร์จธงเหรอ อันนี้คุณไปสายอะไรเนี่ย สายเหลืองเหรอ นี่วาร์ปนี้เลย เฮ้ย เกือบ โอ้มันวาร์ปไม่ได้ดิตรงเนี้ย เฮ้ยมันมันมันหายตัวแล้วมันหาย โอ้ต้องเข้ากลางให้ได้อ่ะ โดน นี่เราได้ไฟนะถ้า skill หนึ่งเราโดนนะครับเราก็จะได้ไฟนะครับ เรามาตัดสามฮิตนั่นเองนะครับ พยายามใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับเล่นน้องงูนะครับ โอ้โหพ่อพ่อ ยังมีคนเล่นอยู่เนี่ย <laughs> โบ๊ะนี่เราโดนเนี่ยโดนปั๊บเราก็จะได้สามฮิตนะครับ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเหลืองเลย โดนลูกสกามยำตีนขอความช่วยเหลือหน่อยฮะ โอ้โหเหลืองเลย ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ มาดิมาดิมาดิ โกโก้กัวอยู่ในท้องมัน โอ้ย มันใกล้ได้ stack แล้วอะดิ โอ้โหมันห้า stack แอคแอคกีแล้วมันห้า stack แล้ว โอ้โหมันเอาแล้วมันลำแล้ว โป้งโอ้โหแล้วมันแหลกมากเลยทุกคน โอ้ย เล่นยากนะเว้ยโอ้โห แพ้ทุกตาไป ไปไปไป โหแล้ว คุณ คุณคาหมูตอนไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าไงนะ ผมชอบเรียกว่าว่าไม้ ไฟเพราะอะไร ไม้ขีดไฟจี้ตูด ไอ้ทานอ่ะ โอ้ โอ้ กดยอมคือว่า เอาอะไรไปสู้เนี่ย สุดๆแล้วเว้ย มันสุดๆแล้วมันได้แค่นี้เว้ย โอ้ เหนื่อยนะเว้ย ดูดิ แต่ละตาแต่ละมือแต่ละเดย์ที่ต้องเจออะดูดิ โอ้ ยากสุดๆแล้ว อืม โอ้ย แบกทุกตานะโอ้โห ใครเนี่ยเก้าร้อยแต้ม คือใครเนี่ย โอ้ จะเจอไหมผมเจอสองตาติดเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เล่นยากว่ะ โอ้ยังไม่ชนะเลยเฮ้ยดูดิ quest ผมมันต้องชนะนะเว้ย โอ้ ยังไม่ชนะเลยดูดิ โอ้ชนะยังไงอ่ะ เดี๋ยวมาเจอที่เกมเกมสุดท้ายกันเลยครับผม มันต้องชนะนะเว้ย โอ้ ยากว่ะ ขอวิธีชนะ คนละหนึ่งวิธี ไม่จะไงให้ชนะก่อน เนี่ยไม่มีสายวิ่งอีกแล้วนะครับ แล้วตัวข้างบนก็จะเอากาวมานะครับไม่เอาเจอวิ่งนะครับตามนั้นนะครับ ถามว่าผมสนไหมผมก็ไม่แคร์นะครับผมก็ไม่เคยสนอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยมันไปนะครับ เราก็เล่นของเรานะครับ แพ้ก็แพ้นะครับแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยดูนะครับชีวิตนะครับ หมัดสามตัวนะครับ อืม เยี่ยมจริงๆนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่เขาจะมาพร้อมกับความสมดุลที่สมบูรณ์แบบนะครับโล่หมัดวิ่งนะครับเขาสมบูรณ์สมดุลสมบูรณ์แบบนะครับของเรานี่รั่วรั่วจัดนะครับฝั่งเรามันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ทำไมไอ้ตัวพวกนี้ไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างวะ ไอ้แต้มเก้าร้อยแต้มหกร้อยไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างวะ จะตบให้เป็นขี้เลย โหยนี่มายืนดึงลงตรงแรกละ ถ้ามันดึงนะ ผมจะไปนัวธงกลางเลยอะ ไม่ไม่ช้าธงอะ เพิ่งรีแรงแล้วแบบอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหเหลืองจัดเลยอะ อะไรอะ ทำไมอะ ไม่ไม่โดนเหรอโอ้โหเพื่อนไปใช้ skill โดนมัน เหลืองเลย เขาจะมาออกันอยู่ตรงนี้ทำไมครับเนี่ย โอ้โหโดนแน่นอน ตายแล้วเพื่อนแค่เนี้ย โอ้มันหลบได้อีก อันนี้แอคจัดเลยเหรอ แฮกจัดเลยเหรอ โอ้โห ไม่ให้หนีว่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วอู้ไป สู้ไม่ได้ก็แค่หนีนะครับ นั่นเองครับลองงูสเต็ปง่ายๆนะครับนี่ครับ เนี่ยที่เรามันจะฟันเหลืองนี่แหละนะครับ ตามนั้นเลยนะ มันบูทติดด้วยนะของลงไปผมก็ตายนะครับ อืม อ่า ผมก็รอครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วผมไม่ได้ดูครับ ใช้รีบๆใช้ skill สองสิ โอ้โห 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 โอ้ อืม นะครับ แพ้ทุกตานะครับ ถามว่าชนะเป็นไหมบอกเลยว่าไม่นะครับ โอ้โห ดูดีครับ เล่นตัวเมตาสองตัวยังไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เจอมันก็ตายแล้วนะ เดี๋ยวดู โอ้โห แล้วคุณปาดอะไรครับเนี่ย โอ้ ที่ผมไปเล่นกราฟน่าจะง่ายกว่า เล่นในโหคู่นี้แบบ รีแรงแล้วมันเหลืองจัดเลยอะทุกคน ผมว่าแบบไปเล่นคู่กราฟยังดูแบบดูง่ายกว่า จากใจอะ เออแพ้หนึ่งทง อืม ตามนั้น อืม ตามนั้นเลย เล่นกราฟยังเล่นง่ายกว่า ดูดิ แรงนี่คือแบบเล่นกันเหลืองจัดเลยอะ โอ้โห โห พันสองหลุดมาได้ไงครับเนี่ย ให้วันหลังผมเล่นบ้างนะ แต้มพันสองเนี่ย เช็ดเล่นอย่างเงี้ยโดนแคปตรงกลุ่มอีก เล่นดีไม่เคยชมอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำบ้างเนี่ย โดนแคปลงกลุ่มชีวิตอ่ะ ยากเว้ยวันพีซอ่ะ ดูดิ เนี่ย quest เนี่ยยากเกินชนะแล้วลีดไฟเทอร์หนึ่งตาเนี่ย ยากไปเว้ย เปลี่ยน quest ด่วนๆเลย ไม่ไหวเว้ย เล่นไม่ไหวเว้ย ใครเล่นไหวบอกที <laughs> เราไม่ชนะเว้ย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ไม่ได้ขำๆนะครับ ให้ทุกคนดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปแล้วสวัสดีครับ